สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2567 วันสำหรับวันนี้ผมจะมีข่าวดีจะมาบอกท่านนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงข่าวดีนะครับ ผมก็จะเชิญชวนท่านมาเที่ยว เว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ ศูนย์พระรัชดานี้ในเว็บไซต์นี้ผมถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยที่สุดสำหรับในวงการพระนะครับ แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุด มีพระเครื่องที่จำนวนมากที่สุด แล้วก็ ไม่มียืมของใครแม้แต่องค์เดียว นะครับ ทั้งหมดเป็นของผม อยู่ในครอบครองของผม ถ้าหากว่าคุณเข้ามาชมรายละเอียดแล้วนะครับ วันหนึ่งคุณดูไม่หมดนะครับ ข้างบนนี้เราจะมีบอกว่ามีกิจกรรมหรืออะไรที่ทำผ่านมาทั้งหมดเราสามารถกดเข้าไปแล้วดูนะครับ ส่วนขึ้นมานี่คือสำหรับเวลาท่านมาเช็คพระ แล้วเช็คพระแบบวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่แบบโกหกนะครับ เหมือนทั่วไปนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงไอ้เรื่องเซียน มาทุกวันนี้หาแดกด้วยกันโกหก ต้มตุ๋นเขานะครับ แต่เราของเรานี่จะใช้เครื่องวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สามารถที่จะเช็คออกมาได้ว่าพระองค์นี้มีมวลสารอะไรอยู่ในนี้นะครับแล้วเข้าตำราไหมตำราที่ปู่คำเขียนไว้หรือสมเด็จโตท่านบันทึกไว้ ถ้าตรงก็ถือว่าพระแท้ถ้าไม่ตรงก็คือพระเก๊ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ อย่างอื่นนี้ไม่พ้นทั้งหมดนะครับ พิมพ์เพิ่มทุกอย่างไม่สำคัญเท่ากับเนื้อมวลสารนะครับ เพราะมวลสารถูกกำหนดขึ้นมา แต่พิมพ์มี เบี้ยวมั่งมีอะไรบ้างไอ้นี่ย่อมจะ ไม่เสมอนะครับ ยังไงก็ต้องคือ เหมือนกับยีนนะฮะคือต้องตรวจเลือดเท่านั้นทุกอย่างก็จะชัดเจน นะครับ เราขึ้นมาอีกทีเราก็จะดูทุกคลิปที่ผ่านมาในนี้มีอยู่100 กว่าคลิป เราสามารถเปิดดูจากในนี้ได้นะครับ หรือในลิงก์เข้ามาดูแต่ละคลิปที่สนใจ นะครับ ส่วนนี้คือรายละเอียดของพระแต่ละชนิดที่อยู่ในนี้ แล้วโดยเฉพาะของผมนี้พระของผมนี้รูปถ่ายพวกพระนี้ ผมใช้ไฟล์ใหญ่นะครับ คุณสามารถที่จะศึกษาจาก พระทองคำเพราะพระทองคำนี้ เป็นการ ทำแรกๆคือเช่นว่าเราแกะแม่พิมพ์แล้วเราจะปั๊มพระต้องปั๊มทองคำก่อน เพราะทองคำเป็นโลหะนิ่ม เพราะฉะนั้นเส้นสายความคมชัดมันจะคมชัดกว่าอย่างอื่นนะครับ แล้วไปถึงพวกทองแดงทองเหลืองพวกนี้อัปปะก้ามันก็จะเบลอหรือมัวละ เพราะฉะนั้นเราจะศึกษาเราต้องศึกษาจากพระทองคำถ้าคุณได้ศึกษาพระทองคำแล้ว พระโกหกอย่างอื่นที่ปลอมมากินคุณไม่ลงเลยครับนะครับ ส่วนวันนี้ผมเชิญชวนท่านมาอย่างนี้ยกตัวอย่าง เรา มาถึงนี่เราจะดูพระอะไรนะครับเราเช่นจะมาดู เหรียญนะครับเช่นเราจะดู วัดบ้านแหลมนะครับ นี่คือ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับตลอดแถวนี้ถ้าเราจะดูหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเรากดเข้าไปแล้วเราก็สามารถขยายใหญ่ได้เลย ที่นี่ใหญ่แล้วจะไม่แตกนะครับเพราะว่าผมใช้ไฟใหญ่ นะครับแล้วเราจะดูหลังเราขึ้นมา มันก็จะมีรูปหลังที่ใหญ่ ทุกอย่างเราศึกษาได้จากพระทองคำนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการภูมิใจที่จะบอกแฟนๆพระเครื่องว่า ปัจจุบันที่เข้ามาชมในพระเครื่องนะครับเมื่อวานนี้ มี982ท่านที่เข้ามาโชว์นะมาชมนะครับ แล้วตั้งแต่เที่ยงคืน ถึงบ่ายนี้บ่ายโมงกว่านี่นะครับมี410ท่านนะครับ แล้วยอดรวมที่ท่าน ผู้ชมเข้ามาชมแล้ว 1,088,874 ท่าน นะครับเฉลี่ยวันละพันถึงพันกว่าแล้วแต่นะครับ ยอดรวมนะครับที่ท่านผู้ชมเข้ามาดูคือ 1,088,874 ผมถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ผู้ชมเข้ามาชมมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ชมจะเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนตรงนี้คือแนะนำเว็บไซต์พอหลังแนะนำเว็บไซต์เสร็จทีนี้เราก็จะมาคุยถึง เรื่องที่ผมบอกไปแฟนพระเครื่องว่า สมาคมกำมะลอ นะครับ สมาคมกำมะลอนี่นะครับ การสร้างพระปลอม ที่ปลอมก็ปลอมจากที่สมาคมกำมะลอนี่ออกมา เพราะว่าตัวเขาเองก็เล่นพระปลอมแล้วมา อาศัยเขาว่าเหยียบตีนแล้วก็อาศัยว่าทำมาก่อน ความรู้มีไหมความรู้ไม่มี ผมเคยท้าหลายทีมาโต้วาทีกับผมเขาไม่กล้าเหตุผลไม่กล้าเขาไม่มีประวัติ ไม่มีหลักฐานไม่มีทั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ใช้คำว่า ฟังเขาเล่าจำเขามา ฟังเขาเล่าจำเขามาศาลสั่งจำคุก18 เดือนปรับ 200,000 นะครับเพราะเข้าข่ายฉ้อโกงหรือหลอกลวงนะครับผิดกฎหมายแน่นอน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองที่ฟ้องคนคนหนึ่ง นะครับ เขายกตัวอย่างว่าเขาเป็นกรรมการอย่างง้นอย่างนี้ แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงนี้แฟนๆพระเครื่องต้องฟังให้ละเอียดแล้วฟังหลายๆครั้งนะครับ เวลานี้ปัจจุบัน องค์กรสมาคมกำมะลอนี้ที่อยู่ใน สมาคมกำมะลอนี้ที่ตั้งขายพระอยู่ในนั้นทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่ตอแหลโกหก แล้วก็สร้างนิยายหลอกลวงท่าน โดยเฉพาะสำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้จะใช้คำว่า เช็คพระแล้วถ้าแท้เขาจะซื้อ ผิดกับผมผมจะบอกผมรับเช็คแต่ไม่รับเช่า นะครับคำพูดที่ผมว่า ไม่รับเช่าก็เพราะว่าพระเมืองไทยเนี่ยพระแท้ๆมีมากมายผมเจอทุกวันผมเช็คอยู่นี่ผมเจอทุกวัน เราเยอะด้วย นะครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าเซียนกำมะลอพวกนี้ หลอกว่าพระแท้แล้วจะซื้อ ก็คือหลอกคุณ ไปให้ไปเช็คที่เขาเพราะคุณทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนอยากขายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงไปหาเขา พอไปหาเขาถามว่าเขามีเงินเท่าไหร่ นะผมต่อให้มีรถปิกอัพหนึ่งเลย แบงค์พันนะ ปิกอัพหนึ่งคุณคิดว่ากี่หมื่นล้านมันก็ไม่มีปัญญาซื้อคุณจนหมดพระแท้ๆนะ เพราะฉะนั้นคำที่ว่าพระแท้ผมจะซื้อคือ จับ จุดอ่อนของคนผู้ที่จะมาเช็คพระเพราะทุกคนอยากขาย เพราะฉะนั้นพระคุณเป็นแท้ๆเขาก็ไปถึงเขาเก็บค่าเช็คคุณเสร็จแล้วบอกพระคุณว่าไม่แท้ เพราะอะไรเพราะบอกคุณไม่แท้นี่คือไม่ต้องซื้อไงแต่เขาก็ได้ตังค์จากคุณแต่ผิดกับผม ผมนี้ไม่ต้องการโกหกเพราะผมมีหลักฐานะ ค่อนข้างจะดีโดยเฉพาะมีธุรกิจหลายอย่างที่ผมค้าอยู่นะครับ ผมนี้เป็นคนตรงพูดไม่เพราะแต่จริงใจ นะครับส่วนผมถึงทุกวันนี้โตถึงป่านนี้76 ปีนี้ผมไม่เคยโกหกเขาในเรื่องทำมาหากิน ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีไอ้ที่จะมาโกหกหลอกลวงเขานิดนึงก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ถึงเตือนท่านว่าถ้าหวังท่านหวังอยากจะขายพระ ท่านไปดูที่คนไหนที่บอกว่าแท้แล้วจะซื้อเขาโกหกคุณแล้วเพียงเพื่อคุณอยากขายเขาก็เอาจุดอ่อนที่คุณอยากขายนี้ มาหลอกคุณไปให้เช็คเสร็จแล้วก็ตีพระคุณเก๊ สิ่งที่วันนี้ที่ผมจะพูดถึงตรงนี้เพราะอะไรโดยเฉพาะในอาทิตย์กว่าที่ผ่านมานี้ผมเจอเยอะมากที่เช็คลูกค้าที่มาแล้วก็มาร้องที่ผมว่าอะไรพระไม่ทันดูก็บอกว่าเก๊แล้วอย่างไรอย่างกับเขาเกิดทันเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มีเครื่องวิทยาศาสตร์ ผมยกตัวอย่างนะครับองค์นี้เป็นผงสุพรรณ นะครับองค์นี้เป็นผงสุพรรณ ซึ่งลูกค้ามาเช็คแล้วผมเห็นมวลสารจำนวนมากผมจึงถ่ายเก็บไว้ใบหนึ่งซึ่งลูกค้าก็ได้ไปใบหนึ่งผมก็ได้มาใบ คุณคิดดูว่าในจำนวนค่าของมวลสารขององค์พระนี้มีจำนวนขนาดนี้ 10x คุณจะไปมองอะไร 10x นี่เขาสำหรับไว้ส่งเพชร เพราะเพชรนี่มันใส มองเข้าไปเพื่อหาดูว่ามีจุดตำหนิของเพชรมีหรือเปล่าเท่านั้น ดูพระพระเป็นเนื้อตัน ไม่สามารถที่จะดูทะลุ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูอะไรละเอียดได้ คนที่ถือ 10x นั่นคือโกหกด้วยตัวของมันเอง ของผมที่นี้ใช้กล้อง 1,600x คือ 1,600 เท่าเป็นเครื่องจุลทรรศน์ สามารถมองเห็นมวลสารละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอย่างจะเห็นหมด โดยเฉพาะผมใช้เครื่อง fluorescence scan ก็คือเหมือนเครื่อง MRI ก็คือ X-ray นั่นเอง พระเข้าไปอย่างสมเด็จองค์นี้องค์เฮียกุยนะครับ หลัก ความเป็นจริงแล้วพระที่เราจะเข้ามาเอ็กซเรย์ นะครับ ก็จะ เห็นมวลสารทั้งหมดจะขึ้นที่จอ แล้วมวลสารของสมเด็จอย่างท่านเข้ามาหาผมจะเช็คสมเด็จ ผมจะหยิบใบหนังสือนี้ให้ท่านอ่านก่อนนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังว่า 1ถ้าเผื่อคุณจะเข้ามาตรวจเช็คพระที่ผม ถ้าเป็นสมเด็จนะครับ จะต้องมีมวลสาร6ตัวหลัก คือถ้าขาดแม้แต่ตัวเดียวก็เก๊ เพราะ6ตัวหลักนี้คือสมเด็จท่านใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าขาด6ตัวนี้ ขาดแม้แต่ตัวเดียวพระองค์นั้นก็ไม่แท้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณดูแล้ว ถ้าพระคุณแท้ ผมก็ไม่ได้สนใจว่าพระคุณมาจากประเทศไหน หรือมุมไหนหรือจังหวัดไหน สุดเหนือสุดใต้สุดอีสาน ถ้าพระคุณแท้คุณเข้าเครื่องเอ็กซเรย์คุณจะต้องมี6ตัวนี้แน่นอนนะครับ พอ6ตัวนี้ขึ้นมา พอ6ตัวขึ้นมาก็ถือว่าเป็นพระแท้ พระแท้ปุ๊บเครื่องมันก็จะปริ้นออกมาละ การที่เราจะตกแต่งก็ไม่ได้นะครับ อย่างปะรูปพวกที่ล้าสมัยก็เอารูปมาปะ นะครับ เอารูปมาปะรูปในใบนั้นสามารถแกะทิ้งได้ แล้วเปลี่ยนรูปลงไปก็ปลอมได้ นี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่สองเขาเซ็นชื่อ เซ็นชื่อก็ปลอมได้ แต่ของผมนี่คือปั๊มนูน แล้วผมเคลือบด้วยพลาสติกอัดแน่นเข้าไป เพราะฉะนั้นจะตกน้ำก็ไม่เป็นไร จะปลอมลายเซ็นก็ไม่ได้ จะแกะรูปก็ไม่ได้ เพราะรูปนี่คือติดอยู่กับกระดาษ ไม่ใช่เอามาปะนะครับ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ของทันสมัยของปัจจุบัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมสงสารมากนะครับ พวกเศรษฐีหน้าโง่กับพวกที่ไปเช็คแหม โดยเฉพาะ หลายวันนี้ที่เจอมากที่สุดก็มาจากแถวแจ้งวัฒนะ นะครับ หลอกเขาว่าต้องเป็นสมาชิกนะ แล้วก็เท่านี้องค์เท่านี้เช็คเสร็จ ปรากฏว่าพระแท้ๆถูกตีเป็นเก๊หมด เพราะอะไรฮะอย่างที่ผมบอกไงครับ ถ้าผมจะหลอกเขาผมก็บอกว่าก็ได้ว่า ถ้าเช็คที่ผมแท้แล้วผมจะซื้อ ผมก็เช็คให้คุณเสร็จแล้วผมตีผ้าคุณแกเพราะผมจะได้ไม่ต้องซื้อไงแล้วผมก็ได้เงินคุณด้วย พระคุณดีๆก็กลายเป็นพระเสีย นะครับแล้วคุณรู้ไหมในปัจจุบันเนี่ย วิทยาศาสตร์นี้ก้าวหน้าไปถึงไหนจนขนาดมีหลายสมาคมหลายองค์กร นะครับที่เป็นไม่ใช่สมาคมกำมะลอนี้ ถือใบนี้กับองค์พระเขาดูปุ๊บเป็นองค์เดียวกันเขารับเลยรับเข้าไปประกวดไปประชันความสวย เพราะเขาก็รู้ดีว่า วิทยาศาสตร์นี่โกหกไม่ได้แล้วมองได้มากกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสแกนก็คือเอ็กซเรย์นั่นเอง ก็จะรู้มวลสารทุกชนิด นะครับเพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปประกวดได้ ในบางที่ที่กำลังขยายกว้างออกไปเรื่อยนะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันไม่โกหก แล้วถ้าคุณถือพระองค์ที่เซอร์จากผมใบนี้ถ้าคุณอยากได้ตังค์ใน24ชั่วโมงคุณสามารถขายได้คุณไปมาเลเซียปุ๊บขายได้เลย มาเลสิงคโปร์ถ้ามีใบนี้ขายได้เลย คนมาเลกับสิงคโปร์เขาพูดกับผมว่าไงเขาบอกเขาดูพระไม่เป็นแต่พวกมันก็โดนพวกเซียนหลอกซะชอบทำสิ่งที่ประเทศเหล่านี้มันเคยโดนฝรั่งปกครองมาก่อนเพราะฉะนั้นความทันสมัยของวิทยาศาสตร์เขาเชื่อถือมากเพราะเลยกลายเป็นว่าวิทยาศาสตร์นี้ไม่โกหกเขาแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะขายพระมาเลเซียจะต้องมีใบของศูนย์พระรัชดาเป็นของวิทยาศาสตร์เขาจะซื้อปัจจุบันมีคนไทยประมาณ 4-5 คนก็เอาพระไปขายก็ต้องขายก็ต้องมาเช็คที่ผมแล้วเอาใบนี้ไป แล้วบางทีส่งรูปไปให้มาเลเซียดูแล้วมาเลเขาบอกชอบแต่คุณเวลาไปเช็คต้องวิดีโอคอลให้เขาเห็นด้วยนะว่าผมกำลังเอาพระองค์นี้มาเช็คที่เฮียกุย รัชดาแล้วก็เห็นในภาพว่าเป็นองค์เดียวกันอย่างนี้เขาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้คือหลักฐาน ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งกฎหมายก็รับรองนะครับแต่ไอ้ปากพูดด้วยปาก มัน ไม่สามารถที่จะพูดอะไรมันเริ่มต้นตั้งแต่หยิบพระขึ้นมากับกล้อง 10x มันก็โกหกคุณแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น 10x มันเป็นเครื่องเป็นกล้องดูพระ เพชรไม่ใช่กล้องดูพระ จะดูได้แค่ผิวเผินเท่านั้นเองไม่สามารถส่งทะลุถึงข้างในว่ามีมวลสารอะไร นะครับแล้วโดยเฉพาะคำนี้ต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าเบิดแท้เราจะซื้อพระคุณแก้แน่นอน เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีลูกค้าผมมาจาก บ้านโป่ง เขาโทรมาหาผมผมไม่ได้รับสายตกกลางคืนผมเช็คเบอร์มีคนโทรมาผมก็เลยโทรกลับไป ท่านผู้นี้ก็ถ้าคุณไปดูในคลิปผมถอยหลังไปสัก 2-3 คลิปก็จะเป็นของเขาที่เขามาออกเขามาทั้งครอบครัว นะครับ เขาพอกลางคืนผมโทรถามเขาเขาก็บอกว่าเขาจะมาหาผมมาเช็คพระมรดก ทีนี้เห็นผมไม่รับสายก็เลยกลัวว่าผมไม่ได้เปิดร้าน ก็เลยไปที่แจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนะบอกว่าต้องวันรุ่งขึ้นถึงจะมาเอาได้ แต่ในขณะเดียวกัน ผมเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ แล้วเขาบอกหรือยังว่าแท้หรือไม่แท้เขาบอกต้องพรุ่งนี้ถึงจะรู้สำหรับที่ผมนี้องค์ละ10 นาทีคุณรอเอากลับไปได้เลย นะครับแล้วคุณนั่งดูกับผมว่าพระคุณเป็นยังไงคุณดูพร้อมกัน นะครับ ผมไม่มีปิดบังเพราะผมตรงๆนะครับ พอปรากฏว่าผมเลยขอพูดบอกว่าผมขอท้าแบบนี้ได้ไหมนะอย่าหาว่าผมพูดหยาบเลย นะครับ ผมบอกว่าถ้า3องค์นี้คุณไปที่แจ้งวัฒนะใช่ไหม2องค์เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงปู่ไข่ ผมเลยบอกเอาอย่างนี้ขอพูดหยาบๆสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเผื่อเขาบอกพระคุณแท้ ผมมีอันเดียวผมก็จะตัดทิ้ง เขาเลยหัวเราะว่าโอ้ยเฮียทำไมถึงพูดถึงขนาดนี้ผมบอกพวกนี้มันมีความรู้อะไรอ่ะ ฮะโดยเฉพาะมีเด็กเมื่อวานซืนคนหนึ่งที่ไปร่วมอยู่ตรงนั้นหมายทำเป็นมาเล่นสมเด็จ สมเด็จที่มันถือออกมาโชว์เมื่อไม่กี่วันก่อนแร่ทองบางสะพานนั่นก็เก๊ ถ้าอยากดูแร่ทองบางสะพานต้องมาดูที่ผมผมเป็นคนแรกที่เปิดประวัติแร่ทองบางสะพาน เพราะว่าเป็นการสร้างวาระพิเศษแจกเฉพาะข้าราชบริพารกับนายทหารเท่านั้น พระที่มันถือนี่เก๊ทั้งนั้นหลวงปู่ไข่ที่พวกมันโชว์เอาพระของ2515ไปก๊อปปี้เสร็จแล้วออกมาทำออกมาเก๊มาขาย พระ หลวงปู่ไข่รุ่นแรกจะต้องเป็นห่วงเชื่อมแล้วมียานจานข้างหลัง นะครับขอบเป็นขอบเลื่อยนะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้เล่นแต่ของเก๊ของแท้มันยังไม่เคยเห็นแล้วมาบ้าง อ้างว่า72 27ตอแหลทั้งนั้นสร้างพระสมัยก่อนเขาไม่เคยบอกใครว่ามีกี่องค์นะครับแล้วทองต้องซื้อไปเอง วัดไม่มีทองให้เขาหรอกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คุณเอา พานนะครับพานพุ่มอย่างเงี้ยหรือเป็นขันทองขันเงินก็ได้ เรานึกกลับไปในย้อนในอดีต เวลาในขันหรือในพานนี้วางพระอยู่ก็คือสมัยก่อน5 บาท 10 บาท 20 บาทพระมีราคาเท่านี้แหละสร้างใหม่ก็เราก็ให้ทำบุญคุณก็หยิบเสร็จแล้วคุณก็ไปทำบุญ แล้วมีไหมที่จะเอาพระทองคำมาวางในพานแล้วให้คนหยิบแล้วไปทำบุญแค่ตรงนี้ก็ปัญญาอ่อนแล้วแล้วพวกนี้ไม่เคยเห็นว่าเขาสร้างพระสร้างกันยังไงในสมัยก่อนก็คือ จะสร้างพระเขากำหนดไว้องค์ละประมาณ1 บาทคือคุณถือทองไปจะเป็นทองแท่งหรือจะเป็นเศษทองทุกอย่างอะไรก็ได้ แล้วใส่ซองเขียนชื่อแล้วส่งไปให้ที่วัดที่วัดรวบรวมแล้วก็ส่งไปให้ที่โรงงานปั๊มพระโรงงานปั๊มพระก็เอาไปหลอมทีละองค์ทีละองค์หลอมหลอมเสร็จของใครก็จะ เอามาปั๊มรีดรีดเสร็จปั๊มเสร็จก็เขียนชื่ออย่างเก่ากลับเสร็จแล้วก็ใส่กลับคืนนะครับเศษทองก็คืน แล้วเมื่อรับพระไปวัดก็ให้เจ้าของพระมารับพระไปเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าพิธีปลุกเสก ทุกคนเอาพระแล้วกลับไปเก็บไว้ก่อนจนกระทั่งวันที่ มีการปลุกเสกวันนั้นถึงจะทุกคนรวมพระ เอามาไว้ที่โต๊ะบูชาแล้วก็ทำเข้าเพื่อเข้าพิธีปลุกเสกแต่วิธีเวลาถือมานั้นคือใส่ซองหรือผ้าเช็ดหน้าห่อหรือกระดาษห่อหรืออาจจะเป็นกล่องแล้วก็มัดแล้วก็เขียนชื่อในกในขอแล้วก็วางอยู่บนโต๊ะบูชาเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเห็นที่ พระทองคำที่วางอย่างนั้น เพราะส่วนที่ไม่ใช่เป็นพระทองคำก็มีปลุกเสกอยู่ในขันอยู่แล้ว เมื่อปลุกเสกเสร็จก็ต่างคนต่างมาเอาไปคนที่จะเห็นพระทองคำก็คือพวกกรรมการสร้างพระหรือโยมอุปถากเท่านั้น สำหรับพวกคนประชาชนทั่วไปจะไม่ได้เห็นพระทองคำ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่มีการสร้างมีสร้างมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นะครับเพราะฉะนั้นพวกปัญญาอ่อนเท่านั้นที่ไม่รู้ความจริงแล้วเสร็จแล้ว ก็มาถุยถุยถุยแล้วก็ตีพระเขาเก๊ไม่มีการสร้างพ่อมึงแต่ไม่มีการสร้าง ผมท้าพวกคุณคนไหนก็ได้จะมาโต้วาทีกับผมมาเลย นะครับแล้วหลังจากตรงนี้แฟนๆพระเครื่องฟังไว้อย่าโดนต้มนะครับแล้วพยายามดูฟังสักหลายครั้ง แล้วเรื่องข่าวดีที่จะบอกท่านก็คืออย่างนี้นะครับฟังให้ชัดนะครับ ปัจจุบันศูนย์พระรัชดา ที่อยู่ที่ถนนรัชดานี้ก็ยังเปิดอยู่ตามปกตินะครับแต่ ผมได้ดูทำเล ผมจะเปิดสาขาศูนย์พระรัชดาที่เซียรังสิต เพราะผมไปสำรวจทั่วไปทั้งหมดไปสำรวจมาหมดแล้วทุกตลาดนะครับเซียรังสิตถือเป็นศูนย์พระ ที่เป็นใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วก็มีแผงจร ก็คือโต๊ะแดง มีถึง 4,000 ตัว นะครับผมก็เลยไปเช่าห้องไว้เป็นห้องใหญ่นะครับห้อง VVIP ห้องคูณ6 เมตรคูณ13 เมตรเรียกว่าใหญ่กว่าตึกแถวเท่ากับตึกแถว2ห้องกว่า นะครับแล้ว ผมกำลังตกแต่งอยู่นะครับผมได้ไปจองไว้แล้วก็เวลานี้ช่างกำลังตกแต่งอยู่คิดว่าจะเปิดได้นะไม่ช้าในเดือนหรือเดือนนิดหน่อยก็จะเปิดได้ พระทุกอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์ท่านจะได้เห็นองค์จริง ที่ศูนย์พระรัชดาเซียรังสิต นะครับคิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งก็อาจจะเปิดได้นะครับโปรดติดตามด้วยแล้วท่านสามารถไปดูได้ว่าพระในตึกดำบรรพ์ โบราณตั้งแต่ 1,800 ปีก็มีให้ท่านชมหรือ 2,200 ก็มี นะครับเป็นพระทองคำนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีพวกมึงอ่ะไม่มีปัญญาซื้อก็เลยบอกเขาไม่มีก็ทำให้เซียนแฟนพระเครื่องหลงทาง นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการเปิดให้สว่างนะครับว่าอย่าให้โดนพวก องค์กรกำมะลอนี่หลอกสร้างพระเก๊ล่อพระเก๊ตัวเองเข้าประกวดแล้วติดรางวัลแล้วขายหลอกขายเขา นะครับทุกวันนี้ท่านก็คงจะได้ยินนะเดี๋ยวเก๊เดี๋ยวแท้เดี๋ยวเก๊เดี๋ยวแท้เพราะว่าใช้ตาดูนะครับแล้วตัวมันเองเลือกต้นดูก็โกหกแล้ว นะครับสำหรับวิทยาศาสตร์ไม่โกหกนะครับ วิทยาศาสตร์ไม่มีการโกหกใคร เห็นยังไงแล้วสำหรับโดยเฉพาะ เรื่องของความโปร่งใสที่สุดก็คือท่านเจ้าของพระดูกับผมพร้อมกัน เราเข้าเครื่อง 1,600x ขยาย 1,600 เท่าเราจะเห็นรายละเอียดทั้งหมด เมื่อเสร็จแล้วเรามีตำราให้เทียบตำราจากตำราเสร็จเราก็มาเข้าเครื่อง fluorescence scan ก็คือเครื่องเอ็กซเรย์ นะครับเราจะเห็นมวลสารอะไรมันจะขึ้น นะครับเมื่อมวลสาร ครบตามตำรา เครื่องก็จะพิมพ์ออกมาเป็นใบรับรองให้ท่านนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ถือใบกระดาษเฮงซวยอะไรก็ไม่รู้แท้กับเกแค่นั้นเหรอ อย่างมันก็โกหกตั้งแต่อยู่ในนั้นมันไม่รู้ว่ามวลสารมีอะไรมันถึงทำเกอย่างนั้นไว้อย่างนั้นแค่ใบกระดาษเขียนมาแท้กับเกเท่านั้นเหรอ บทพิสูจน์ให้พิสูจน์มาเดี๋ยวว่าแท้แท้ยังไงเก๊เก๊ยังไง จริงๆแล้วเรื่องนี้นะมีการร้องเรียนไว้เยอะ ผมคิดว่าไม่นานนะครับสมาคมกำมะลอนี้จะถูก จับในข้อหาฉ้อโกงประชาชน หลอกลวงคือโดนทุกข้อหาอังยี่ซ่องโจรทุกอย่างจะโดนหมด นะครับเพราะฉะนั้น ท่าน มีใบนี้ท่านไปประเทศไหนก็สามารถยืนยันว่าพระผมแท้แท้ด้วยอะไรแท้ด้วยวิทยาศาสตร์ ผ่านการรับรองมานะครับไม่ใช่แท้ด้วยตาสายตากับน้ำลายไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น ก็คือเรื่องข่าวดีที่จะบอกท่านที่ ศูนย์พระรัชดาเซียสาขาเซียรังสิต ก็จะมี เครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกนไปรับตรวจเช็คพระที่นั่นท่านสามารถสะดวกที่ไหนตรวจเช็คที่นั่น องค์ละไม่เกิน10 นาทีนะครับ ท่านสามารถรับพระกลับไปได้ทันทีโดยไม่ต้องรอทิ้งวันทิ้งข้ามคืนไม่ต้องนะครับออกมาจะเป็นใบอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ วันนี้ก็คือบอกแฟนๆพระเครื่องอย่าหลงเชื่อไปพวกที่บอกว่าเช็คพระแท้แล้วจะซื้อคุณไม่ได้ขายอย่างเดียวไม่ว่าพระแท้ก็ถูกตีเก๊แล้วเงินก็ต้องเสีย นะครับแต่ถ้าคุณมาที่นี่ผมก็จะบอกคุณว่าเก๊ก็คือเก๊แท้ก็คือแท้แต่อธิบายให้คุณฟังได้ว่าแท้แท้เป็นแบบไหนเก๊เก๊เป็นแบบไหนผมมีทั้งแม่พิมพ์มีทั้งทดลองพิมพ์มีทั้งเนื้อทุกอย่างผมมีครบหมดนะผมมีประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ของปู่คำหรือสมเด็จโตท่านบันทึกไว้ นะครับจะเป็นเหรียญผมจะมีโลหะศาสตร์ทุกอย่างที่จะบอกถึงว่าเหรียญนี้ผสมด้วยอะไร เข้าตำราไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราเช็คได้จะเป็นเหรียญทองคำเราบอกได้ว่าเหรียญนี้เหรียญเก่าหรือเหรียญใหม่ เพราะเครื่องวิทยาศาสตร์จะบอก คุณนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง ขอให้การเล่นพระเล่นแบบมีสตินะครับอย่าฟังน้ำลายให้เยอะ ดูเอกสาร ก็ดูเครื่องวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับสำหรับผมนี้มีแต่ความหวังดีให้กับแฟนๆพระเครื่องนะครับไม่อยากให้ท่าน งมงายที่จะไปเช่าพระใหม่ที่ไหนกันปั่นพวกเซียนปั่นแล้วเดี๋ยวมันก็ทิ้ง แล้ว พระเสริมพระเกิน ไม่ได้ผ่านพิธีอีกมากมายพระแท้ๆมีมากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คือเอาความชั่วขององค์กรกำมะลอนี้กับพวกเซียนกำมะลอนี้ มาเปิดเผยให้ท่านฟังไม่อยากให้ท่านโดนหลอกแล้วท่านจะได้ความจริงทุกอย่างแล้วท่านจะได้พระดีๆไปแขวนคุ้มครองหรือไว้ บูชานะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ